สามมื้อเลยพี่น้องเอ้ย คนเอาทราย บัดนี้ เออ สมปูนผสมแห่แล้วสิเอาบัดนี้อ้าวโอ้ เห็นบ่แน่นโพดบ่ นั่น เสาขึ้นเลยบัดนี้ สืบต่อ สามมื้อนี้สามมื้อเลยพี่น้องเอ้ย สืบต่อ ว่าสิเจาะเสาแล้วก็ สิประกอบ ขึ้น ทางหัวหน้าเพิ่น คุมเราก็ขุดได้บ่ลึกก็ประมาณนี้เจ็ดแปดสิบ แปดเสา สี่คู่แปดเสา นี่กำลัง สิเอาแหลง แล้วก็ ยังทรายอีก ไปเอาเพิ่ม เด้ เมื่อคนเอาทราย เอา เอาทรายแล้วก็สิมาเท ผังเสาแล้วก็สิเทเลยมื้อนี้บ่ฮู้ว่าสิแล้วหรือบ่
Giờ cô bây giờ
เพิ่นสิเจาะเสาบัดนี้ ใช้ละมือเจาะ บากเอาประมาณนี้ ได้
ขุดคุ้มจ้ะ
ขุดแล้วมื้อนั้นจะบ่ได้ขุดมือมือมือพวกข่อยขุดจะมาบ่บ่ได้มาแน่จะได้ขุดมื้อนี้
คุ้ม
<laughs> มามาฟังนี่ <coughs> เอา นั่ง สิแล้วอยู่ดอกมื้อนี้หลายคนมา เออ โตสามสิบเนี่ยป้อมห้าสิบห้า
ที่ห้า
เออ
นี่เชื่อได้ไหม นี่เชื่อ
เออเอาต้นเอ เงบลงรถไถเบาะรถไถโตโกเอสามสิบห้าเออเพราะว่าตัวเอมันแกะกลัว
สี่บ่
อืม
เจ็ดสี่เลย
อืม
หนักเนาะปีนปีน เออเก้าอีกเก้าเก้าอีกเก้าโล เทียบโลก
เนี่ยไปกวนราไปตึกเลย
วัดแทกแล้วก็สีตัด แล้วก็สี ประกอบแล้วก็สีขึ้นแล้วก็เทปูนใส่พี่น้อง เทปูนใส่อีกเทื่อหนึ่ง
โอ้ย เนี่ยปัดสัด
โอ้พอดีรถเนาะกับดอกอันนี้เนาะสะพาน ใส่สว่านมือพี่น้องเจาะ
นี่ละเออเยอะเลย
โอ้ย
ดีแล้วดีแล้ว
Itu kenap saya cukup neng
Itu kenap kena eh kenap ตกกันนี่กูกับมู
กับปันกำรวมกัน เว้ยอำเภอเวลา เว้ยอำเภอเวลามุตก
จะเซ็นรับไปเลย เออเตาแล้วอีห่าอีห่ามันระดอก
เออ ดีโอ้ แม่มับเจ้า ตรบยิง ปูน เออ โอเค เออไปละ ผสมปูนผสมแห่แล้วสิเอาถอกใส่ ปูนผงแห่นี่เลยถอกใส่เสา เทใส่เสา สิเทใส่เสา ยังอีกสองสามเสา อ้าวโอ้ โอ้ ปลาเถอะ ใส่น้ำ มีน้ำเลยบ่
ตึงไหนบ่เนี่ยก็โอ้ตอนตึงแต่ก็ไปอยู่
อืม เห็นบ่แน่นโพดบ่
เด้เด้เด้ตึงไหนเนี่ยโอ้บ่ได้จะตาตึงตึงไหนตาตึงตึงไหนตตึงไหนบ่เนี่ย เฮ้ยเราเฮ้ยตึงเราเนี่ย เจ็บจกน้ำดื้อ อย่าดื้ออยู่
อ๋อ
แจ๊ตมอชินนักกันไอ้โน่ได้ปูนปูนเสร็จแล้วกันได้
อืม
เต้เต้เต้ นายคิดปังเลยหางกอกแน่แน่แน่ มาปลาจุกเอา
น้ำใส่ <laughs> คันวิ่งเนี่ยอีโนดอกเจ๊แบรตนโมเออ
แม่ฮบปื้อสุดา เอ๊ะเจ้า อะไรอะไรได้ อันดับตัดเนียมเนี่ยพักกัน
เออ ตักน้ำเนี่ย ผสมปูนเนี่ย ว่าสิเท อำจับตรำ เออ ตัวนั้นแม่นเฮาถอกปูนใส่แล้วเทปูนใส่แล้วพี่น้อยแล้วก็ยังอีกเสาหนึ่งหั่นคู่หนึ่ง สิเทปูนใส่ อันนี้ตักน้ำมาใส่ในน้ำห้วยก็เป็นสีนี่แหละเพราะว่าข่วยลงแน่มันน้ำบวกน้ำหยัง ปูนสองกระสอบก็ ยันมันบ่พอก็ใส่บ่เต็ม บ่เต็มหูมัน ก็เอาดินถมอีกทั้งน่ะใส่หินใส่ปูน ใส่หินใส่ปูนแน่พี่น้องเอ้ย ผสม อ่า บ่พาวบ่พาวอันนั้นเด้อบ่พาวถมดินเด้อให้ปูนมันซึมเข้าก่อน เออมันบ่ทันแข็ง ตรงนี้ก็แม่น เทปูนใส่แล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยใส่ปูนใส่หิน ใส่เหล็กอยู่ หั่นเข้าใส่น็อตคักแน่ น่าจะแน่นอยู่พี่น้อง วัดยังเบื้องนั้นพุ่นแหละ โอ้ กลัวสิแล้วเด้ ก็ยังอีกอันนี้ก็ยังสิเลื่อยใหม่ปูพื้นอีก น่าจะหลายเสาทำไมบ่ถึงนี่ก็สิ หาเสามาเพิ่ม ใส่ทั้งกลางอีก ก็หลายคนมาอยู่พี่น้องเอ้ยไอ้น้องบ้านเฮาสามัคคีกันดีอยู่ มาเฮ็ดอันนี้ พุ่นแหละ ทางสร้างเพิ่นอยู่ทางนั้น ตาเบิ่งตาเบิ่งพี่น้องว่าอีกจักมื้อเฮาสิแล้วมื้อนี้เป็นมื้อที่สามเนาะ มื้อที่สามสามมื้อนี้เฮ็ดนี่ จังว่าได้ย่อเสาขึ้นแล้วเรียบร้อย ผู้ตักน้ำกับพัดตักน้ำพี่น้องแผนกแม่ยิ่งเพิ่นฝ่ายยิ่งเพิ่นตักน้ำ ยังอีก ผู้นี่ ท่านใด
ไป ไป ไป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 บนนั้นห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 น
ก็ตะปูจ้า
ก็ตะปูโยโยโย
ตีตีนี่ดีเปิดจุก
ไปได้ไปได้
ไปได้ไปได้ไปได้
ฟังง่ายจังเลยกูปุ๊บ
ปังแน่ปังแน่
ปังแน่ปังแน่ปังแน่ กูยังได้เปียกเอ้ยจับจับจับ นักมอไหนเออโอ้โห เต้ เต้นูเต้เลยเต้ยังดักจัง
เบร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 
ยึกตลงยาไอ้ยำตอกคนนี่โห
เบรตอกมาอันใดตอกยิงไง
มาทำไมล่ะ
ไป ได้แต่เติม
แต่นั่นไอ้ตันเติม
ตกมา
เออไอ้ตอกมาเป็นอำเภอรับ เพราะว่าสิบด้วยนะ มาสิบตัว
ว้าวชัดมากเลยฮะ
เออตอกมาไป แล้วใช่ไหม
โอ้ตกมามึงมันขนาดอยู่
โอ้ตกปลาตกปลาเด้มืดขนาด มาเป็ดมาเป็ด มาเป็ด
มาเป็ดมามาสิบนะมาสิบ
ตอกตะปูใส่ เพราะว่าขุดบ่ได้เลิกนะพี่น้องบัดนี้ขุดตื้นๆขุดบ่ได้เลิกเพราะว่าเสาก็บ่ยาวเนี่ย
ลวดตก
ให้ปูนจับมัน
ปัดตอเลื่อยปฏิดาว
แต่ใจก็แบบเขาปูนเรือ
ดังในบทนี้นะ
ปูนบัดปูนเรือนั่นน่ะนี่ท่านถึงใจโก้ไหมปูนบัดปูนเรือนี่
บัดนี้สิยกเสาขึ้นเลยบัดนี้ เออ อึบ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 เออ ว้า นี่ งามหลาย พอดีแหละจ้ะ
ปินปิน เออปินปินปินนะตาตะคือตาบาบาปินได้ ตาตะคือ
เออ
ถ้าแบบความสั่ง
จกเนี่ย
จ้าจ้าจ้า ตามเที่ยงแล้วก็แจ้ง เจ็บเจ็บเลย
เออ
ตั้งแล้วตั้งแล้วตั้งแล้ว จะมาจะมาไป
Arang grup dai bat kecil kepan. สำคัญแล้ว เพราะว่าเริ่มจับได้อาจจะจุดเริ่มแค่ได้เพราะว่าเบอร์นั่นจับ จับง่ายดาว
เออ
ยกเลยยกเลย ยกเลยยกเลยได้ทั้งแม่มือหัวร่อง
เออ เออ โอ้ตึงแน่เจ๊ ตึงแน่เจ๊
เออนั่นตอกเลยนะ
โอ้
เพราะว่าเต็งจับเงเทตึงไหนดิ
เออบรึกดาบ
เ
คือว่าเทพตึงนะเงี้ยเลยเราจะคุ้มดาบนะ
โอ้ เออเถอะ
เด้อ สัตว์สาว รับสู้สกล้องป่ะ
เนาะตึงดาบแต่ตึงยุ่ง
เออล่ะไปอะไรจะปูจริงไหม
เตายา
สิเอาใหม่ใส่
ที่บัตรใส่บัตรเกินตอนนี้
ไงครึ่งโย
เออ อือ
โอ้ยไปอยู่ดิ บางปรึกบางปรึกบางปรึก
พี่นะ
เออบางปรึกมากันได้
เออ
นั่นนั่น
ไป เออเถอะ
โอ้ยนั่นจับเลยเนี่ยจะเล่นจะเล่นจะเล่น
เยอะละบ่
นี่อาสลักไหนจะเล่น
จะลิน
จะเล่นนะ
แดดแดดพี่น้องเอ้ย เออเออโถ่ ฮ้อนอบเอา เที่ยงเลย
ที่สองหลักษาคำเผยเนี่ยประธานแนว
กว้างเติบได้นี่ เกือบสามสิบเมตรดี ลวงกวง แต่นี่ ฮอดพี่เกือบสามสิบเมตรพอได้ โธ่ กำลังขึ้นขึ้นกำลังสี่คู แปดเสา สี่คูแปดเสาแล้วยังสี่ทางข้างก็ยังสี่คูดเติมอีกได้ฮะ เนาะคือคูดเสาอีกยังอีก แต่ว่าบ่ยาวเสาทางข้างอะ ทางแคม
สิบสองและท่านผู้แก้ว ท่านโตหุบพุทธา สิบสามและท่านผู้คงนอวันไส้ห้องในบ้าน สิบสี่และท่านบุญหิน คณะบ้าน
ที่ปูนบ่เต็มเพราะว่าปูนมันบ่พอ ปูนบ่พอเทบ่เต็ม
ท่านคันไล่เนี่ยเป็นเป็นคณะ แม่นคณะกรรมการเนี่ยมี
บ่เต็มคือกัน
ผู้ที่นำหน่วยใดนะลำดูหน่วยใดนะค่ะ
เออ
มอบ
เออ
หัวหน้าหน่วยน้ำคืน
เออติดตามดาว
เด้อติดตามดาว
เห็นแล้ว
อืม
เสร็จแล้วหน่วยงานแล้วแล้ว
อันนี้มันเต็มเสานี่
สองละไส้ล่ม
เพราะว่าขุดบ่ได้เลิกบ่เนี่ยขุดตื้นๆเสาบ่ยาว
อีกข้างข้าว่าไงนะ
สิได้มันว่ามันบ่
เสร็จ
อันนี้เราสิได้เอาไม้ห้องทั้งพื้นมันพี่น้องเอ้ย
ปนเลยโอ้ยแล้วไม่ราจีน
เออ
อาตาตกถือจัด
เจ็ดเลยคันแก้
กะจีโตออกเออกะจี
คุยแก้ว แปดแล้วเท้าแก้ว
ไอ้น่ะศึกษาเมื่อแท้ศึกษาโปรนะอีกเตก็จะพาตะเดเจปีเยอะเยอะ
เก้าละเปียก สิบละดาว สิบเอ็ดละลูกเรือง สิบสองละ
ซ้ำตะมือกับไอ้นะ
เท้าเงิน สิบสามละเท้าคิดดังบน
จะเตอีโตเกียว ไอ้เตเออคันใส่อีดอกกะจีคันจีอีดอกควรไอ้อำควรดอกอำทีดอก
สิบสี่ละเท้าลิง
ก็เตตอนไหนเลยนะจี
สิบห้าละเท้าคุยใน
แม่คำนู้ซอยจะนองไหนจะปิดเลย
สิบหกละนางโบ
อันนี้ก็ใช้บ่ได้เต็มซ้ำ
เจ็ดละแม่นนางเลี้ยง
เพราะว่า
น่าจะพ้นเน่อยู่เลย น่าจะพ้นเน่อยู่เลย
จะเพื่อจะเรียกเขาว่าจะสั่งเรียก
เงี้ยนะเน่
แก่ไงนี่ แก่จังเลยสเตย์เนี่ยสเตย์เนี่ยขันตรกไอ้เมื่อจะใส่พอดีได้จังนะจะลงน้ำอัมพัดตะปลิดได้
ไอ้เต้เนี่ยไอ้ข้าต้องพูดเพื่อเพื่อไอ้ยังทำบำลุกดอกไอ้อัมดอกที่ตู้ตู้เจโนไอ้อัมดอกคนตู้เจโนเจโนพิษเลยเต้นะ เออไอ้เต้ตู้เขาแล้วอ๋อ
เออประกันออกเมื่อเลย เดี๋ยวสิเดินทางเมื่อก่อนพี่น้องเลย สิบ เอ็ดสิบสองโมงนะก็สิกลับบัดนี้ เออ มื้ออื่นมาใหม่บัดนี้ เดินทางเมื่อ ไปพี่น้องคลิปนี้ก็จบสำเนียงมื้ออื่นติดตามเบิ่งสมน้ำกัน เนาะเบิ่งอีกต่อไป เออ จบเพียงสำเนียงติดตามเบิ่งน้ำกันมื้ออื่นเสาร์อีกพี่น้องเอ้ยว่ามันสิฮอดไสคืบหน้าฮอดไสพี่น้องเอ้ย เอ่อ